เฮ้ยอยู่มีเรื่องเหรอ
เบาเลยมีเรื่องเบาเลย
ไม่ ไม่เรื่อง เฮ้ยอย่างนี้มันต้องขึ้นศาลแล้วเนี่ย No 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 I ไม่ขึ้นศาลบ้าน you because ตามสนธิสัญญาเบลริงต้องมาขึ้นศาลบ้าน I you know
ไม่นะหนุ่มๆของฉันกำลังแย่ ถ้าประเทศไทยถูกเอารัดเอาเปรียบอย่างนี้ต้องแย่แน่ๆเลย
เอ้ย
ข้าขอแต่งตั้งให้เจ้าไปเป็นตัวแทนของประเทศไทย เพื่อไปแก้ไขสนธิสัญญาเบาว์ริงของประเทศในยุโรป
รับทราบพะยะค่ะ โอ้ ถึงแล้ว ที่นี่สินะประเทศอังกฤษ ช่างใหญ่โตซะเหลือเกิน
โอ้อยู่เป็นใคร
ผมมาแก้ไขสนธิสัญญาที่ประเทศคุณทำไว้กับไทย เพื่อไม่ให้ไทยโดนเอารัดเอาเปรียบไปมากกว่านี้
มันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกนะ ไอ้หนู
ได้ งั้นเดี๋ยวผมพิสูจน์ให้ดู
ประเทศฝั่งยุโรปก็พยายามรักษาผลประโยชน์ของตนเอง แต่เนื่องจากดร.แซนั้นเป็นผู้มีวิริยะอุตสาหะ มีความสามารถด้านการทูต ประกอบกับสถานภาพส่วนตัวของดร.แซ เป็นบุตรเขยของประธานาธิบดีวูดโรว์วิลสัน แห่งสหรัฐอเมริกา
ไอเด็กนี่ก็ใช้ได้นี่ งั้นข้ายอมแก้ไขให้ก็ได้
จึงทำให้การเจรจาประสบความสำเร็จ ประเทศในยุโรปที่ทำสนธิสัญญากับไทยได้แก่ ประเทศอังกฤษ ฝรั่งเศส เนเธอร์แลนด์ สเปน โปรตุเกส เดนมาร์ก สวีเดน อิตาลี และเบลเยียม ยินยอมแก้สนธิสัญญาให้เป็นแบบเดียวกับที่สหรัฐอเมริกายอมให้แก้